วิสัยทัศน์ของนายกเทศมนตรี เทศบาลนครหาดใหญ่ คุณพรณรงค์ ณ พัทลุง ตอนหาเสียงเพื่อให้ได้รับการเลือกตั้งให้ความสำคัญชูนโยบายเรื่องน้ำท่วมหาดใหญ่ นับเป็นวิสัยทัศน์ที่ถูกต้องถูกอกถูกใจของคนหาดใหญ่จึงได้รับการเลือกตั้ง จากประสบการณ์การรับราชการในตำแหน่งปลัดอำเภอ นายอำเภอหาดใหญ่ และตำแหน่งสุดท้ายคือปลัดจังหวัด เป็นตำแหน่งที่มีความรู้ประสบการณ์ ด้านระบบราชการ รู้พื้นที่ในจังหวัดสงขลาและหาดใหญ่เป็นอย่างดี การชูนโยบายหาเสียงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมหาดใหญ่ นับเป็นวิสัยทัศน์ที่ถูกต้อง ปัญหาจึงเกิดขึ้นที่การปฏิบัติและการประเมินสถานการณ์ก่อนน้ำท่วม โดยท่านได้สื่อสารไปถึงคนหาดใหญ่ว่าเอาอยู่ให้เชื่อใจไม่ต้องอพยพ แต่ถ้าท่านเข้าใจวลีที่ว่าคนคำนวณหรือจะสู้ฟ้าลิขิต หรือพุทธภาษิตที่ว่าจงตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาท สื่อสารไปยังคนหาดใหญ่ว่าขณะนี้เทศบาลได้ดำเนินการสูบน้ำลดลงไปแล้ว แต่เพื่อความไม่ประมาทให้ทุกคนติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด หากมีปริมาณน้ำเกินควบคุม ให้ทุกคนอพยพทันที จุดแข็งของหาดใหญ่เขาเชื่อถือเทศบาลอยู่แล้ว และเมื่อสื่อสารไปแบบนี้คิดว่าหลายครอบครัวคงไม่ได้หลับไม่ได้นอนเฝ้าระวังตลอดทั้งคืน อพยพคน สัตว์ สิ่งของและรถยนต์ได้ทัน